สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะฮะก็อย่างเป็นประจำครับหน้าช่องของเราเมื่อคืนเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะฮะวันนี้อย่างเช่นเคยเป็นประจำเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเอาหนึ่งตัวเน้นนะฮะของตูนตุงตะข่ายครับแต่ก่อนอื่นเลยครับสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลสดครับเข้ามาได้เลยครับนะฮะไปที่แอปเขียวครับนะฮะ แอท แซด ดี ที แปด ครับแอปเขียวทักมาได้เลยในกลุ่มของเราเนี่ยบอกเลยนะว่ามีฟุตบอลสดสูงแรกฟุตบอลสดสูงหลังตัวเน้นตัววีชุดโครงการเรามีให้หมดครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาหนึ่งตัวเน้นครับเป็นทางด้านของยูเวนตุสครับ พบกับทางด้านของซัสโซโรครับเป็นฟุตบอลอิตาลีครับ serie a นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่ง วันนี้เนี่ยเงื่อนไขของยูเว่เนี่ยต้องมีถึงสองประตูเลยนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูอันดับของยูเว่กันก่อนแล้วกันนะฮะยูเว่เนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับสองครับมีอยู่สี่สิบหกแต้มครับทางด้านของซัสโซโรเนี่ยมีอยู่แค่สิบเก้าแต้มเท่านั้นเองนะฮะอยู่อันดับที่สิบห้าครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วเนี่ยห้านัดหลังสุดเอาเฉพาะแค่ห้านัดพอ ก็ตามคาดเลยครับผมเป็นทางด้านของยูเว่ครับชนะมาสามครั้งแล้วก็เป็นทางด้านของซัสโซโรเนี่ยชนะมาสองครั้งแต่ว่าสองนัดล่าสุดเนี่ยในการเจอกันมาเนี่ยบอกเลยนะว่าซัสโซโรเนี่ยชนะยูเว่ได้สองครั้งเลยนะฮะตรงนี้ ผลงานณปัจจุบันของยูเวนตุสครับในบ้านเฉพาะในบ้านเนี่ยต้องบอกเลยถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวนะฮะสิบนัดครับยังไม่เคยพ่ายให้กับใครเลยนะฮะในการเล่นในบ้านชนะไปถึงเก้าเสมอไปอีกหนึ่งครับต้องบอกว่าผลงานในบ้านของยูเว่เนี่ยไว้ใจได้เลยนะฮะวันนี้เกมเยือนของซัสโซโรล่ะไปดูนิดนึง ต้องบอกเลยนะว่าซัสโซโรเนี่ยห้านัดหลังสุดเกมเยือนเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างย่ำแย่เลยห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งแพ้ไปอีกสี่ครับต้องบอกว่าผลงานเนี่ยค่อนข้างแย่นะณปัจจุบัน เอ่อต้องบอกว่าสี่นัดหลังสุดยังไม่เคย ชนะใครได้เลยถือว่าค่อนข้างแย่เลยสื่อนอกเนี่ยบอกเลยนะว่าเปิดมาให้ทางด้านของยูเว่เนี่ยมีโอกาสชนะเนี่ยแปดสิบ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสูงเลยโอกาสเสมอเนี่ย สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสแพ้ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สำหรับทางด้านของเกมเยือนของซัสโซโรเนี่ยมาเยือนทางด้านของยูเว่มีโอกาสชนะยูเว่แค่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสมอ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และโอกาสแพ้เนี่ยถึง หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยยูเว่เนี่ยไปอยู่หน้าบ้านเนี่ยสวยจริงๆนะฮะยังไงเนี่ยวันนี้หนึ่งตัวเน้นหนึ่งตัววีแล้วกันฮะก็ขอไปอยู่หน้าบ้าน ของยูเว่แล้วก็ไปสูงแรกได้อ่าสูงแรกเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะเพราะว่าในการเจอกันมาเนี่ยสิบครั้งเนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามี ประตูในครึ่งแรกเนี่ยถึงแปดครั้งครับแล้วก็จบ ศูนย์ศูนย์ สองครั้งนะฮะก็ต้องบอกว่าถือว่าไว้ใจได้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยฟอร์มยูเว่เนี่ยค่อนข้างดีครับก็ไปอยู่หน้าบ้านยูเว่สำหรับตัวผู้เล่นเนี่ยของยูเว่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง ก็วันนี้เนี่ยยูเว่เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าตัวหลักๆอยู่กันครบนะฮะแล้วก็ทางด้านของซัสโซโรเนี่ยก็มีตัวหลักอยู่กันครบเหมือนกัน สำหรับตัวที่ได้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่าพอๆกันนะฮะวันนี้วันนี้ยูเว่เนี่ยมาในแผน สาม ห้า สอง นะฮะแล้วก็ซัสโซโรเนี่ยก็มาตั้งรับเลยนะฮะก็เป็นทางด้านแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะต้องบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยซัสโซโรเนี่ยมาตั้งรับโดยเฉพาะเลยยังไงวันนี้เนี่ยแนะนำเลยครับว่าไปอยู่หน้าบ้านของยูเว่ครับยูเว่ฟอร์มดีจริงๆนะฮะตัวเน้นตัววีจากตูนตุงตะข่ายครับไปอยู่หน้าบ้านยูเว่แล้วก็สูงแรกนะฮะยังไงวันนี้ก็เอาไปหนึ่งตัวเน้นทางด้านของหน้าช่องแต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้ครับมาในกลุ่มได้เลยครับมาในกลุ่มได้เลยอ่ะก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะฮะแอปเขียวแล้วก็ทักมาได้เลยอยากเข้ากลุ่มตูนตุงตะข่ายครับ รับรองครับฟุตบอลสดเยอะมากๆอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันหนึ่งตัวเน้นนะฮะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ